สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค วันนี้มาพบกับเราๆนะคะ กับรายการสุนาChannelค่ะ วันนี้เปิดครัว ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนวันนี้ครั้งแรกเลยฮ่า ได้อะ ทุกคนจะได้พบกับสุดยอดตำแหน่ง เขาได้รางวัลการันตีมาเขาไปแข่งรายการเชฟกระทะหลุดนะคะ นี่คือสุดยอดตำนานเชฟที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในประเทศไทย วันนี้เขาจะต้องมาทำอาหารกับรายการสุนาChannelพาชิมนะคะ และนี่ค่ะนี่คือวัตถุดิบหลักนะคะ ที่เราไม่บอกว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวพอเขามาถึงเขาจะต้องทำวัตถุดิบหลักเนี่ยให้ร้อยที่สุด เราจะมาแลกกันเลยค่ะว่าวันนี้กินได้หรือว่ากินไม่ได้ และวัตถุดิบหลักคืออะไรนะคะ เตรียมตัวพบกันได้เลยกับเชฟกระทะหลุดตัวแทนภาคใต้ที่ทำอร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะ
สวัสดีคะ
อาจะเย่อะทางนี้วะโอ้ยเป็นไงบ้างกับตำแหน่งที่เราได้รับเชฟกระทะหลุดของประเทศไทย
ดีใจอย่างแรงเลยเป็นคนที่ทำอาหารเก่งที่สุด
ปกติทำอาหารตลอดไหม
ทำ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 ตลอดผมเป็นคนทำทำกับข้าวช่าง ช่างอีทำ
ชอบทำกับข้าว
เออทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวช่างนั่นเลยฮะ
อ๋อบ้านเราเรียกว่าทำช่าง
ทำช่าง
อ่าซักกระเบือยันเรือหลอดทำได้เลย
ทำได้เลยทำช่างอยู่แล้ว
อ่าวันนี้บอกเลยว่าสิ่งที่เอามา ได้อะ <laughs> ยุ่งคอสนอสิ่งที่เอามาให้ทำอยู่ตรงหน้านี้เลยเหรอทำใจไว้ก่อนนะเพราะว่ามันยากหน่อย
จริงเหรอ
เออมันจะยากสักน้อยเพราะว่าเราไม่ได้เลือกของแบบเล็กๆน้อยๆง่ายเราเลือกของใหญ่ของของสั่งมาจากต่างประเทศ
อโลไม่หันทำลาตอนนี้ทำไมทกแล้
ทำโทกทำโทกพอมาไม่
ว พอมากเลย
ตั้งตานะ ตึงอ่ะ
อัล ลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์ยำยำมาอ่ะ
ยำยำนี่คือยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้ง
อัลโล
ลอถือนะถือนะถือนะเออ
ไม่ฮอนกิน
นี่คือยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้งนะครับถ้าเป็นยำยำพันนี้ทำได้ไหม
ทำอยากจังเลยว่าไม่อ่านทำทำไม่ถูกโอ้ทำไม่ถูกเลยของมังสานี่
ไม่ยากมีวิธีการทำแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาทำให้แล่เลยอันดับแรกใส่น้ำ
ตั้งน้ำให้เดือด
ตั้งน้ำให้เดือดเออเอาอ่า
ตั้งให้เดือดก่อน
ฮ่า
โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ
เออ
นี่แหละนี่ยำยำนี่แหละนี่ก็ออกแบบมารสชาติเหมือนคนไทยถูกปากคนไทย
เออ ให้คนไทยชอบเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแบบไทยๆ
จริงของแบบเหมือนเหมือนคนแบบถูกปากคนไทยคนไทยชอบกินเผ็ด
เออถึงเส้นใหญ่ๆถึงกับแท้เครื่องอะเครื่องมันแบบว่า
เป็นใหญ่ๆต้องชุมมา
เครื่องชุ่มแบบ
ต้องชุมชุมอร่
อ้ายบอกก้นก้นก้น อร่อยแน่ๆ
ตายเลยมันหาเสือที่ไหนนี้
เซเว่นแหละว่าฉันไปเสิร์ชที่เซเว่นโรงพยาบาลหัวข่ามันเสิร์ฟมาให้เธอเนี่ยความมาแมทเลยไลน์โฮพนักงานบอกว่าเอาไปตาเอาไปให้แมท
แล้วมันยังถูกเซเว่นไหม
ยังถูกเซเว่น
หอกี่บาทฮะ
ห่อสิบบาท
อัลโล
ห่อราคาสิบบา
ถูกจังสิบบาท
ท ฮ่า
น้ำเดือดแล้ว
ถึงทำผือเลย
เช็คอันนี้ก่อน
เช็คยำยำ
เอ้าเช็คยำยำเนาะ
เอ อยำยำเช็คมันผือ
นี่
อ่าอ๋อเส้นเยอะไม่เลยเส้นที
อัลโล เส้นหนาหน่อยหนุ่มแน่นอนแบบนี
อ่าถึงกัน
้ นี่ใส่ไปเลยปุ้ม
ถึงอ่ะ กี่นาที
เสนาทีพอ
อ่าจับเวลาเลย
เสนาทีพอ
จับเวลาสี่นาทีเริ่ม อ่าเสนาทีแล้ว
เปิดฝาเลยที่อืมมันเดือดเลย
อ่า เออเอา
โอ้นี่มีลูกทำไมเป็นบิดเกตโกน
โอ้ไม่ล่ะ <laughs> อย่าแข็งแหละที่ไรแชมป์นี่ค่อยทำยำยำเหมือนวันนั้น
เขาทำยำยำ
โอเค
เส้นอันหูเส้นนันหมากเลย
อ่า
อ๋อโหเครื่องสีเนาะ
อ่า อืม
สีแดงจริงๆ
ลา แลบมัน ไหนลองคลุกให้แบบว่าเออซอนนั้นนี่เป็นนี่เป็นนั้นเป็นนั้นนั้น
นี่นี่
อายาอยากจังถ้าไม่ชอบ อ่ามันลื้อล่ะยากไหมฉันหอมเหล่านี้
ไอ้ฉันอยากนั่นเล่น้ำลาย
ยากเหรอ
โอ้ อยากนั่นเล่น้ำลายเนาะ
ชิมแรกเหรอ
ชิมได้สักทีเดียวไม่ต้องชิมมาก
เออเอา อายานี่แหละ อืม ทอดดอกแรกกันนั่นนึ
อ๋อโล
ฮัลโหล
ขออนุญาตเนาะไม่
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ไม่ไม่โหลดเลยจะรักอีได้ดี
เส้นใหญ่เหนียวนุ่มจริงๆ
จริงหอม
พอไหม
หอมมันของหอมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ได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 ้กลิ่นแบบ ผัดฉ่าทะเลจริงๆอ่ะ
ผัดผัดฉาจริงๆเลยหอมของเขาเนาะ
เออ ห้าสี่สามสอง
อืม
อืม
ร้อยนะ
ได้แรงกว่าที
อืม
ทำดี
ร้อยร้อยของเขา
แต่ยาเส้นเหนียวนุ่มนี่อันนี้ หาซื้อง่ายๆเลยนี่ในเซเว่นนี้รสชาติเข้มข้นได้แรงอ๋อนี่คนตายนี่ชอบเลย
อืมไม่มิ้นเครื่องมิ้นไรเนาะมันหอมเนาะมันถึงเนาะอืม
เออแบบแหงแบบแหงทำถึงทำถึง
ร้อยร้อยของเขา
เลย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 นี่
กินได้หมดตอนแล้วเนาะ
เออไปหนึ่งสองสาม
อืม
อืม แรง
อืมเส้นย้อยเนาะไม่ไม่พองเนาะอืม
อ่านี่น้องน้องข้ามมาแล้วนี่ข้ามมาแล้วนี่นี่ขนาดแบบว่าสุดๆแล้วนะ
เส้นมันไม่พองเนาะเส้นมันย้อยเหนียวนุ่มเนาะ
อ้าวเส้นมันใหญ่เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มเออ
อุ้ยรสชาติเนาะเด็ดเด็ดจริงๆ
ไปหาซื้อเลยในเซเว่นสิบบาทเท่านั้น
อืม อร่อยนะ
ฝากไปเลยนะครับสำหรับยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลหาซื้อง่ายๆเลยสิบบาทเซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนแป๊บเดียวเลยนะที่พ่อ
อืม
แป๊บแป๊บเดียวง่ายๆ
ใช่คณะเธอผ่านการเป็นเชฟมาแล้ว
อืม
อันนี้มาทำถือว่าง่ายมากเลย
มีเสียที่ได้กินแล้วไม่ต้องรอนาน
เออเซนะ เสนาที่ได้กินแล้วเส้นหอมเหนียวนุ่มแบบละเอียดมากนะคะเดี๋ยวถ้าไปนั่นตรงนี้เอาให้เม็ดเลยถ้าไม่เม็ด
โอเคได้เลย
ถ้าไม่เม็ดเลย
ได้เม็ดเลยกินมันเดเลยเอ้า
เออ ต้มเลยโอเคเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าเราจะมาทำอาหารอะไรกันลาวนะครับเดี๋ยว อี พี นี้ลาไปก่อนนะ อีนี้นะเธอพอมา อี พี หน้า
ผมหนักเลยผมหนัก
เออ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้ง
ยำยำสูตรเด็ดรสผัดฉ่าทะเลแบบแห้ง
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย